เงินอยู่ สามพันห้าร้อย บาทครับ ซื้อของใช้ไปเป็นเงิน สามส่วนห้า ของเงินที่มีอยู่ครับ และจ่ายค่าอาหารอีก สองในเจ็ด ของเงินที่เหลือครับ จากนั้นเนี่ยนำเงินที่เหลือไปฝากธนาคาร แล้วดาวจะนำเงินไปฝากธนาคารจำนวนกี่บาทครับ อ่ะ มาดู มีเงินอยู่ สามพันห้าร้อย เนอะ ใช้ไป ใช้ไปเป็นเงิน สามในห้า ของเงินที่มีอยู่ครับ อ่ะ คิดแบบธรรมดาเลยกัน แบบให้เด็กๆคิดได้ง่ายๆกัน อ่ะ สามพันห้าร้อย เนอะนะครับ ใช้ไป สามในห้า ครับ ก็แสดงว่าเหลืออีก สองในห้า แสดงเหลือนะ ผมไม่เอาเครียดใช้นะ เหลืออีก สองในห้า ก็อย่างนี้นะครับ ตัดครับ ได้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ คราวนี้เราใช้ไปแล้วเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเนอะ เขาบอกว่าค่าอาหารอีกเท่าไหร่ ค่าอาหารอีก สองในเจ็ด ของเงินที่เหลือเนอะนะครับ จากนั้นเนี่ยนำเงินที่เหลือไปฝากธนาคารครับ ก็จริงๆก็คือต้องเหลือจากครับ เหลือจากอาหารเนอะ จากค่าอาหาร แอบเติมนิดนึง ใช้ไป สองในเจ็ด ครับ เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือจาก ห้าในเจ็ด ครับ ห้าในเจ็ด ของที่เหลืออีกทีครับ ตัดอีกรอบครับ สองร้อย ครับ เท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ บาทนะครับ ตอบแค่นี้ครับ สังเกตนะข้อนี้ ถ้าเรามานั่งคิดทีละตัว step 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 นี่มันจะช้านะ ตอนแรกผมก็คิด ผมก็ทำใจไม่ได้ที่จะคิด อ่ะ แค่นี้แหละครับ หญ้าบนที่ดินรูปวงกลมครับ ซึ่งมีความยาวรอบที่ดินเท่ากับ แปดสิบแปด เมตรครับ จะต้องปลูกหญ้ากี่ตารางเมตรครับ จึงจะเต็มที่ดินพอดีครับ อันนี้วัด วัดสูตรเราแหละว่าเราเจ๋งแค่ไหนนะครับ อ่ะ เรามาดูวงกลมเนาะ เขาบอกวงกลมเนี่ยเส้นรอบวงของเราเนี่ยก็คือความยาวรอบที่ดินก็คือ แปดสิบแปด เมตร คือเส้นรอบวงนะ สองคือ สอง พาย r สอง พาย r เท่ากับ แปดสิบแปด เนาะ โจทย์บอกมาอย่างนี้ คราวนี้เขาถามว่าต้องการปลูกหญ้าได้ต้องปลูกหญ้ากี่ตารางเมตร พื้นที่ของเขาเท่าไหร่ครับ พื้นที่จริงๆคือเท่าไหร่ครับ พาย r กำลังสองนะครับ สังเกตข้อพวกนี้นะครับ ข้อพวกนี้บางทีแทนค่าพายช้าๆ น่าจะดีกว่าเนอะ อ่ะ ตรงนี้ได้ r เท่ากับเท่าไหร่ครับ แปดสิบแปด ส่วนด้วย สอง พายครับ หรือเท่ากับ สี่สิบสี่ ส่วนด้วยพายครับ คราวนี้พื้นที่ใช่ไหมครับ ก็เป็นพาย r กำลังสองครับ แทนค่าเข้าไปครับ อย่ากลัวค่าพายนะครับ อย่ากลัวค่าพาย เท่ากับ สี่สิบสี่ คูณด้วย สี่สิบสี่ นะครับ หารด้วย ยี่สิบสอง คูณด้วย เจ็ด ถูกไหมครับ ตัดครับ เป็น สอง ครับ ก็เท่ากับ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ คูณกับ สิบสี่ นะครับ อย่างนี้ครับ สี่ สี่สิบหก ทบเป็น หนึ่ง ครับ เป็น ห้า ครับ ห้า หก นะครับ หก หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก ครับ เหมือนแม่สูตรคูณเลยนะ ตอบข้อนี้นะครับ ข้อ สิบเอ็ด นะครับ จะต้องนำลูกบาศก์อย่างน้อยที่สุดกี่ลูกนะครับ เพื่อมาประกอบเป็นรูปที่กำหนดให้ เพื่อ เพื่อมาประกอบกับรูปที่กำหนดให้แล้วเกิดสี่ เกิดทรงสี่เหลี่ยมตันนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมตันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ ถ้ามองจริงๆนะ แล้วที่เอามาต่อๆกันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ก็คือมันต้องต้องต้องพอดีครบทุกด้านนะครับที่คุณต่ออยู่อย่างนี้ประมาณนี้ อย่างเงี้ยที่ต่อ สมมติต่ออย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นเรามาดูตรงนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นลองดู ตรงเนี้ย มองจริงๆตรงเนี้ยมีอยู่สามนะครับ ตรงสูงเนี่ยมีอยู่สองนะครับ แล้วตรงกว้างก็มีอยู่สองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆปริมาตรของตรงเนี้ยที่ที่เขาต้องใช้จริงๆคือเท่าไหร่สามคูณสองคูณสอง เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับสิบสองลูกครับ เท่ากับสิบสองลูกแต่ทีนี้เราลองมานับดูว่ามีกี่ลูกเนอะหนึ่งลูกครับสองลูกครับสามลูกครับสี่ลูกครับห้าลูกครับมีอยู่ห้าลูกเพราะฉะนั้นถามว่าต้องเอามาอีกกี่ลูกใช่ไหมก็สิบสองลบห้าครับเท่ากับเจ็ดลูกครับ ตอบนะครับ มาดูข้อนี้ครับข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ เจ็ดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสามสิบห้านะครับ อ่านโจทย์ดีๆอ่านดีๆนะครับ เจ็ดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสามสิบห้าก็คือยี่สิบเราทดสอบยี่สิบส่วนร้อยคูณสามสิบห้าครับ เท่ากับเจ็ดหรือเปล่านะครับทดสอบได้เลยครับปึกๆนะครับนี่เป็นห้านะ ห้าเป็นเจ็ดครับนี่ข้อนี้ถูกครับเขียนถูกไปก่อนนะ ข้อสองครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับหนึ่งร้อยยี่สิบส่วนร้อยครับคูณห้าสิบครับ เท่ากับหกสิบ ก็ทดสอบเหมือนเดิมเป็นหกเป็นห้าครับ เป็นสิบครับก็ถูกครับอันนี้ข้อนี้ถูกอีกนะครับข้อสามครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของก็คือสิบสองส่วนร้อยของคือคูณนะครับ แปดร้อยครับ น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของห้าร้อยครับ ก็ทีละตัวก็ครับ สิบสอง แปด เก้า สิบหกครับ นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราต้องเทสคือยี่สิบส่วนหนึ่งร้อย นะครับ คูณกับห้าร้อยครับ สิบสองก็หนึ่งร้อยเนอะแต่น้อยกว่าก็ถูกครับงั้นข้อผิดจริงๆก็ได้เป็นข้อสี่อ่ะเทสข้อสี่อีกรอบข้อสี่ให้ชัวร์ๆครับ ข้อสี่ก็สิบสองส่วนหนึ่งร้อยครับ ของสองร้อยครับก็ตัดตัด ยี่สิบสี่ครับ <coughs> ทดสอบอีกตัวคือสิบแปดส่วนร้อยครับ คูณเก้าสิบนะครับ เก้า แปด เจ็ด สิบสองเป็นเจ็ดครับเก้า หนึ่ง เก้าเป็นสิบหกครับ ใส่จุดเข้าไปครับ ตัวนี้มันต้องมากกว่านะครับ นะมากกว่านะข้อนี้ก็ผิดนะเป็นข้อนี้นะครับ